เอีย ที่นี่มันวุ่นวายชะมัด ใช่ไหมเพื่อน ไหนมองสิอะไม่นะ เพื่อน เฮ้ย ไปนะ อย่าแล้วมาทันเวลาพอดี รีบหนีไปแล้วเข้า โอเค ไปละอาจารย์ อีเอามานี่ อียานี่แหละอีหลบ ฮะไม่ ตัวเจอตัวแล้วเหี้ยนะว่าอ๋อ มันตายพอดีเฮ้ย อีนี่แหละ นี่แหละ นี่ อาเอออาเอออา อีอา เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อีจะล่วงแล้วเอออีอ่ารอดแล้ว อี โอ้ นี่แน่ อย่าเฮ้ยอย่า กดชักโครกเท่ๆเฮ้ย อ้ายว้า โอ้
ฉันมาทันเวลาพอดี ไปละ
เอ้ชีฟของแมนดูนี่สิ ไหนเอามาดูสิ ฮะ ฮะ อะไรวะเนี่ย ว้าว อะไรกันน่ะ ฮะ นั่นมัน ยอยอยอ ฮะ เละหมดเลย นั่นนายหรือเปล่านะอะไร ฉันเพิ่งมานะก็คงงั้น